สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ๋อยได้รับพินมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้เวลาประมาณ 18 วันค่ะ ยูทูป ก็แจ้งมาเมื่อวันที่ 17 ธันวาค่ะ และได้รับวันที่ 3 มกราค่ะ ป้าอ๋อยก็ขอบคุณเพื่อนๆ ชาว ยูทูป ทุกคนค่ะ ที่เป็นแรงผลักดันให้การสนับสนุนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ป้าอ๋อยมาทำ ยูทูป ก็ฝึกสมองไปด้วยค่ะ เพราะเลยวัยเกษียณแล้วค่ะ จะได้ฝึกสมอง จะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์ค่ะ